สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สิพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือครับพี่น้องครับ อยู่ที่บ้านนางัวนะครับ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับ ตลาดนัดแห่งนี้นะครับ เพิ่นจะเปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 2 นะครับ ของเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะครับ บรรยากาศเช้าๆ มื้อนี้ครับ งัวควายเริ่มมาหลายแล้วนะครับ ราคางัวราคาควายก็ถือว่ายังบ่แพงนะครับ ถ้าผู้ใดกำลังหางัวควายที่จะเอาไปเลี้ยงนะครับ เอาไปขุน ก็สำหรับราคาช่วงนี้ก็น่าซื้อไว้เลี้ยงนะครับ อันนี้จะเป็นงัวซาโลเล่นะครับ พ่อพันธุ์ งัวเถิก มีหลากหลายครับ ทั้งซาโลเล่ บราห์มัน งัวควาย หรือนะครับ เราจะเอาไปเฮ็ดเป็นงัวเนื้อก็ได้นะครับ มีการมีงานก็ซื้อมาไปเลี้ยงไว้นะครับ เอาไปเข้าเขียงเนื้อนะครับ ราคาก็หลักซาว สิพาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับ ไปเบิ่งนายฮ้อยต่อราคางัวนำกันนะครับ คือเห็นอยู่นี่ก็ประมาณ 20 นะครับ ที่เขาตั้งราคาไว้ นายฮ้อยต่อราคาโคมแม่ลูกนะครับ ที่เราเห็นอยู่นู่น แม่โคงจ่อยพุ้นครับ นายฮ้อยเหยียบเชือก กำเชือกไว้อยู่ แม่นางตัวนี้นะครับ ตัวที่เหลียงใส่หมากกะลิงอยู่นี่ เจ้าของเพิ่นตั้งไว้ที่ 21 นะครับ
22 ฮ้องไว้ ฮ้องไว้ 22 ต่อก็ลดให้อยู่ เลยล่ะคุยกัน
ซื้อต่อเขาโลด ข้อยก็ว่าเนื้อมันเป็น ว้าย ก้นเป็นตรวจ
รูปแล้ว สมศักดิ์ศรีแล้ว สมรู้แล้ว ให้เอาศักดิ์ศรี
<laughs>
บัวบ่ได้บัวเดือน 5 ได้บัวอีหลี บัวอีหลี บ่จักแล้วจะเว้าไปทุกที่
เว้าซื่อๆ ก็สิแจ้งจับโอ้ย ก็สิจับเบิดมื้อเลย
โอ้ เรางัวเถือกมาพร้อม
จักตื่นแค่ตื่นคนนี่เลย
ใบแดงๆ มา ตื่นเลยเด้ ตื่นแล้ว ใบแดงมา
เอานะครับ สุดท้ายครับ ฝากพี่ฝากน้องครับ กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนหลังบ้านแบบพอเพียงครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ